บูธของ OTA Engineering ปีนี้เรียกได้ว่าครบเครื่องจริง ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับคุณวีรนุชกันดีกว่าค่ะว่าปีนี้ได้มีสปอตไลท์อะไรมาเซอร์ไพรส์เราบ้าง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อีฟนะคะ เป็น Sales Executive ของบริษัท OTA Engineering ค่ะ ก็เลยวันนี้ที่มีสปอตไลท์ที่อยากจะโชว์
ค่ะ
ก็คือตัวเครื่องเชื่อมค่ะ
ค่ะ
เป็น Welding Laser
ค่ะ อาค่ะ
ใช่เป็นตัว 800 วัตต์ตัวเล็กของเรา
อาค่ะ
ใช่
แล้วมีจุดเด่นหรือว่ามี unique feature อะไรบ้างคะ
อ๋อ Unique Signature ที่อยากจะแนะนำเลยก็คือตัวเครื่องของเราอะค่ะ เล็กแล้วก็กระทัดรัด
อา
เป็นเครื่องที่เบาที่สุดในตลาด
ค่ะ โอ้โฮเบาที่สุดในตลาดเลยเหรอ่คะ Wow.
ใช 25 กิโลสามารถหิ้วไปที่ไหนก็ได้ในการเชื่อม
โอ้โฮ
ใช่ แล้วก็ตู้ feed ลวดอะค่ะ มีอยู่ในตัวแล้ว ไม่ต้องยกไปที่อื่นเลย
โอ้
ใช่ค่ะ แล้วตัวเลนนะคะสามารถหมุนได้
โอ้
6 ครั้ง
โอ้
ที่อื่นอาจจะหมุนได้แค่ 1 ครั้ง ถ้าลูกค้ารู้สึกว่า
อ๋อ
เอ้ยลำแสงมันไม่ค่อยออกแล้ว หรือว่าตัวลวดไม่ได้ละลายแล้ว
อืม
ลูกค้าก็กดเปลี่ยนได้เลย
แล้วแบบนี้นี่เครื่องตัวนี้เหมาะกับงานไหนหรือว่าเหมาะกับอุตสาหกรรมไหนบ้างคะ
เป็นอุตสาหกรรมได้หลากหลายเลยค่ะ บางทีลูกค้าก็ไปทำเกี่ยวกับเครื่องครัวสแตนเลสบ้าง หรือว่าเป็นตัวรางน้ำไปเชื่อมเลเซอร์ที่มันอยู่ในที่สูงหรือที่ที่แบบว่าใช้น้ำหนักไม่เยอะได้
อา ค่ะ อ๋อ
แล้วตัวรอยเชื่อมก็จะสวยด้วย มันจะสวยมากกว่าพวก CO2 แล้วก็พวกอาร์กอน
แล้วนอกจากเครื่องเชื่อมตัวนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีสินค้าอื่นๆอีกไหมคะที่อยากจะแนะนำในวันนี้อะค่ะ
มีค่ะ ก็คือตอนนี้เราอะที่ในบูธเรามีการนำเสนอตัวเครื่องทั้ง Welding Laser ทั้งเครื่อง Fiber Laser แล้วก็เครื่อง CNC ของเรานะคะ จริงๆก็อยากจะชูในเรื่องของ Fiber Laser ที่อยากจะแจ้งกับลูกค้าหลาย ๆ ท่าน
อืม
คือเราอะค่ะเป็นเจ้าตลาด เราขายแบรนด์บอดอ
ค่ะ
ซึ่งบอดอของเราจุดเด่นก็คือรับประกัน warranty ตัว Laser Source แล้วก็ตัว Laser Head ให้ 5 ปี ซอฟต์แวร์ก็ 5 ปี
โอ้โฮ โอ้โฮ5ปีนี่ยาวนานมากเลยนะคะ
ในท้องตลาดน้อยมากๆค่ะ ที่ใครจะให้ขนาดนี้ เพราะเนื่องจากว่าตัว Laser Source กับ Laser Head นะคะเป็นราคาที่แพงมาก
อ๋อ
เรากล้ารับประกัน เพราะว่าเรามั่นใจในคุณภาพของเราค่ะ
อ๋อค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากซื้อสินค้าตัวเนี้ยค่ะเราจะต้องผ่านกระบวนการอะไรไหมคะ
ไม่เลยค่ะ แค่ลูกค้าเข้ามาสามารถเข้ามา test cut ได้ ถ้าลูกค้าแบบว่าเอ้ยพี่อยากรู้ว่าพี่ตัดงานเท่านี้แล้วงานผิวสวยขนาดไหน สามารถลองดูก่อน ใช่ค่ะ ถ้าลูกค้าโอเค เรามี leasing finance ในประเทศที่ลูกค้าสามารถยื่นได้
ค่ะ อ๋อก็คือแค่ step 2 step ก็ถือว่า approve แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
โอ้ดูเหมือนเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะคะถ้าจะซื้อปุ๊บก็คือได้เลย
ใช่ค่ะแล้วเราก็ติดตั้ง
อ๋อ
training ให้ฟรีด้วย
อ๋อ
ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย แล้วเรามีช่างพร้อม standby ในการติดตั้ง training สอนให้กับลูกค้าจนกว่าลูกค้าจะเป็นเลย คือลูกค้าสามารถทักมาถามเราได้ตลอดเลย
โอ้
ถ้าเครื่องมีปัญหาไง คือเราไม่มีการทิ้งลูกค้าแน่นอน แล้วก็อีกอย่างที่อยากจะชูด้วยนะคะก็คือเรามีศูนย์ซ่อม
ค่ะ
Laser Source ในไทย
อืมค่ะค่ะ
ซึ่งปกติอะที่อื่นนะคะ ถ้าสมมติว่าเครื่องมีปัญหาต้องส่งกลับที่ทางจีน ซึ่งจะใช้เวลาระยะเวลาในการนานมากๆ
อ๋อ
ในส่วนตรงนี้เราสามารถช่วยลูกค้าในการย่นเวลา แล้วเราก็มีตัวสำรองทั้ง Laser Head Laser Source
อืม อืม
สำรองให้กับลูกค้าใช้ก่อนเหมือนยืมใช้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่ 1,500 วัตต์ 3,000 วัตต์ 6,000 วัตต์ และ 12,000 วัตต์ เป็นเจ้าเดียวที่เราสต็อกตัว Laser Source กับ Laser Head ได้ขนาดนี้เพื่อลูกค้า
แสดงว่าลูกค้าก็ไม่ต้องรอเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ก็คือมีศูนย์ซ่อมอยู่ในไทยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วสุดท้ายนี้มีอะไรอยากที่จะฝากกับนักอุตสาหกรรมของเราบ้างคะ
ค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะ OTA ของเรานะคะครบรอบ 20 ปีแล้ว แล้วก็มีศูนย์ test เครื่องเชื่อมอะค่ะทั่วประเทศเลย ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนอะค่ะต้องการที่จะ test เครื่องเชื่อมของเราสามารถทักมาที่เพจ OTA ได้เลย แล้วก็นัด test ได้เลยช่างเราอะค่ะจะไปถึงหน้าโรงงานไป test หรือถ้าเป็นต่างจังหวัดไกลๆเราอาจจะมีศูนย์ test ที่แนะนำลูกค้าว่าสามารถไปที่นี่ใกล้ๆลูกค้าได้เลยนะคะ ใช
อ๋อก็เรียก่ได้ว่าพร้อม support พร้อมบริการลูกค้าได้ตลอดทุกเวลาและทุกแห่งเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ค่ะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณคุณวีรนุชมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ